สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการประทับใจไทยแลนด์ ที่จะพาคุณไปพบกับความสวยงามของเมืองไทย อีกทั้งน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในแผ่นดินไทยแลนด์นี้ มาแล้วครับ สองสาวโฟร์ มดของเราก็ยังคงไม่ไปไหน ยังคงประทับใจกันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันอีกเช่นเคย แต่ภารกิจที่สองสาวจะได้นี่สิ ไม่รู้ว่าจะทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย
ขอดิเฮ้ย
มดขอเราตอบเถอะ
อรอดีกว่า
โอเค
เชื่อเรา
อ๋องกจริงๆ
อะไรอ่ะ
หัด
หัดสานเสื่อใบเตยป่าบ้านท่าล้ง ไปเลยดีกว่าไหมน่าจะทางนู้นอะไป
บ้านท่าล้ง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม ตั้งอยู่ห่างจากบ้านหนองเผือน้อย ประมาณ สิบ กิโลเมตร เมื่อสองสาวรู้คำตอบก็ออกเดินทางไปทันที
นั่นไงมดเจอแล้ว บ้านท่าล้งเย้
นี่ไงบ้านท่าล้งนั่นเอง
ไปเร็ว
ถ้าพูดถึงแหล่งผลิตเครื่องจักสานที่บ้านท่าล้งแห่งนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน ซึ่งที่นี่เป็นชุมชนริมโขงที่มีความสงบร่มรื่นทีเดียว ภายในหมู่บ้านมีบรรยากาศที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวบ้านที่สืบเชื้อสายชาวไทยบรูที่สืบเนื่องต่อมาหลายร้อยปี และในการทำงานจักสานของผู้คนที่นี่เขาจะสานเสื่อจากใบเตยป่าที่เขาจะมาเลาะเอาหนามออกแล้วกรีดให้เป็นเส้นก่อนนำไปสานและตากแดดให้แห้ง เสื่อจากใบเตยนี้จะมีความสวยงามคงทนและราคาไม่แพง นับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าชื่นชมจริงๆ และนี่ก็เป็นภารกิจของสองสาวที่ต้องมาหัดสานเสื่อจากใบเตยป่าตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา
ก็ค่อยไปค่อยมาสลับกันสลับกัน
เออก็ เออสลัดเออ
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ไม่เออเออเออเอาจากเอาจากเช่นนี้ขึ้นไป
อ๋อเส้นนี้ก็
แล้วก็อันนี้ลงมา
มาพี่โฟหรือพี่โฟอยากให้พี่โฟมาทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟอไวไลสื่อตะสื่อสื่อ
งานศิลปะหัตถกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจักสานนั้นนับเป็นฝีมือและภูมิปัญญาของชาวบ้านไทยอันเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าใครที่ไหนชนชาติใดเมื่อได้มาเห็นฝีมือก็ล้วนประทับใจกันจนชื่อเสียงด้านศิลปะหัตถกรรมของไทยนั้นขจรกระจายไปทั่วโลกว่าคนไทยเรานั้นมีฝีมือด้านนี้ไม่เป็นรองใคร เมื่อเหน็ดเหนื่อยจากการสานเสื่อทั้งสองสาวก็เริ่มหิวกันเลยทีเดียว ซึ่งไม่ไกลกันนั้นก็มีแพริมแม่น้ำโขงแห่งนี้ได้ชื่อว่ามีบรรยากาศที่เย็นสบายและแสนจะผ่อนคลาย เมื่อได้มานั่งรับลมชมวิว ประกอบกับอาหารที่แสนจะอร่อย ก็ยิ่งทำให้มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียว
อันนี้เหรอลาบปลาแค่
ลาบปลาแค่นี่
ต้มยำปลาบึก
แล้วนี่ล่ะ
ปลาคังต้มปลาเขาลวกเออเออเอออันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมส่วนนี้ก็กุ้งแม่น้ำพี่โฟเชื่อไหมว่าทั้งหมดที่เรากำลังจะทานเนี่ยมาจากแม่น้ำโขงเลยจ้ะ
ลวกลวกลวก นี้ เชื่อสิก็มันอยู่ในนี้แหละ
กินแล้วไหม
การมาเที่ยวครั้งนี้ทำเอาสองสาวได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลิน แถมได้วิชาติดตัวกลับไปด้วย เมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถหาความรู้ชมความงามกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ